ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับกับผมนะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับพลาสติกนะครับที่มีชื่อว่า Polytetrafluoroethylene หรือ พี ที เอฟ อี หรือที่เราคุ้นหูกันว่าเทฟลอนครับ ครับพลาสติกเทฟลอนคืออะไรพลาสติกเทฟลอนที่เราคุ้นหูกันคืออะไรนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับ ครับสำหรับเทฟลอนหรือ Polytetrafluoroethylene นะครับเป็นพลาสติกวิศวกรรมมีชื่อทางการค้าที่รู้จักกันดีว่าเทฟลอนมีคุณสมบัติพิเศษที่เด่นมากคือสามารถทนต่อความร้อนได้ดีเยี่ยมโดยที่คุณสมบัติทางกายภาพเชิงกลและไฟฟ้าไม่เปลี่ยนแปลงที่อุณหภูมิประมาณ สองร้อยหกสิบ องศา มีความเหนียวขณะเดียวกันก็ยืดหยุ่นได้ที่อุณหภูมิต่ำเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมเฉื่อยต่อสารเคมีและไม่สามารถละลายได้เลยในตัวทำละลายใดๆเนื่องจากเทฟลอนนะครับมีราคาค่อนข้างแพงการใช้งานนะครับจึงจำกัดเฉพาะงานที่ต้องการความเหนียวสมบัติทางไฟฟ้าและสมบัติความทนต่อความร้อนเป็นพิเศษเท่านั้นตัวอย่างเช่นใช้ทำภาชนะในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ใช้หุ้มสายไฟฟ้าสายเคเบิลเป็นฉนวนสำหรับมอเตอร์หม้อแปลงไฟฟ้าขดลวดไฟฟ้าใช้เคลือบผิว ภาชนะหุงต้มกันติดฉนวนกันความร้อนปั๊มวาล์วแบริ่งและอุปกรณ์ซีลครับส่วนชื่อตาม ไอ ยู พี เอ ซี สูตรทางเคมีเลขทะเบียนหรือ แคส นัมเบอร์ จุดหลอมเหลวความอันตรายแสดงอยู่ทางด้านล่างนี้เลยครับ ครับสำหรับประวัติความเป็นมาของเทฟลอนหรือพลาสติกเทฟลอนที่เรารู้จักกันนะครับ เทฟลอนนะครับเป็นชื่อเครื่องหมาย การค้าจดทะเบียนของสารฟลูออโรพลาสติกที่ผลิตโดยบริษัทเคมัวครับซึ่งดอกเตอร์รอยพลันเคตได้ค้นพบเทฟลอนนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ที่บริษัทดูปองสหรัฐอเมริกาโดยในขณะนั้นนะครับดอกเตอร์พลันเคตครับได้กำลังค้นหาสารทำความเย็นใหม่ๆเขานะครับจึงได้ทำการทดลองเก็บก๊าซเตตราฟลูออโรเอทิลีนหรือ ที เอฟ อี ในภาชนะแรงดันแต่แล้วนะครับในวันหนึ่งเมื่อเขาเปิดภาชนะขึ้นมาและไม่พบก๊าซที่เขาเก็บไว้เขาจึงได้ผ่าครึ่งภาชนะดังกล่าวเพื่อตรวจดูสิ่งที่อยู่ภายในและพบว่าผนังด้านในของภาชนะนะครับถูกปกคลุมด้วยผงสีขาวและนั่นนะครับคือการค้นพบของเทฟลอนครับ เทฟลอนนะครับถูกนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ทางการทหารในระหว่าง สงครามโลกครั้งที่สองและหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดูปองนะครับได้จดทะเบียนเทฟลอนนะครับในชื่อทางการค้าว่าเทฟลอนจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก จึงเริ่มผลิตและ ทำการตลาดสำหรับสินค้าเทฟลอนเพื่อผู้บริโภคทำให้อุตสาหกรรมต่างๆได้มีการนำเทฟลอนนะครับมาใช้ในวงกว้างขึ้นและในปี สองพันสิบห้า นะครับได้มีการย้ายสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าเทฟลอนนะครับจากดูปองมาเป็นบริษัทเคมัว มาจนถึงปัจจุบัน และด้วยประสบการณ์รวมถึงผลงานที่ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการผลิตผลิตภัณฑ์ฟลูออโรพลาสติกมามากกว่า ห้าสิบ ปีของบริษัททำให้บริษัทจูโคเคมีคอลอินดัสเทรียลนะครับได้ลงนามกับทางบริษัทเคมัวในข้อตกลงเรื่องการอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายการค้าเทฟลอนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์เทปกาวฟลูออโรพลาสติกนะครับหรือว่าเทปจูโคนะครับอย่างเป็นทางการครับ ครับสำหรับการสังเคราะห์ของตัวเทฟลอนนะครับเทฟลอนนะครับจะมีโมโนเมอร์ก็คือเตตราฟลูออโรเอทิลีนครับโดยผ่านกระบวนการ Free Radical Vinyl Polymerization ครับก็จะได้เป็น Polytetrafluoroethylene ครับโดยจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของเทฟลอนนะครับสายโซ่หลักเนี่ยจะเป็นสายโซ่คาร์บอนครับและทั้งสองแขนอีกสองข้างนะครับก็จะต่อกับตัวฟลูออรีนครับ ครับสำหรับการใช้งานของเทฟลอนนะครับเทฟลอนนะครับมักจะนำไปเป็นสารเคลือบผิวกระทะเพื่อให้เพื่อทำให้กระทะนั้นนะครับดูมันวาวสวยงามและยังทำให้อาหารนะครับไม่ติดกับตัวกระทะอีกด้วยนอกจากกระทะและเครื่องครัวแล้วนะครับเทฟลอนนะครับยังสามารถนำไปเป็นตลับลูกปืนแบริ่งและชิ้นส่วนสำหรับวาล์วและปั๊มน้ำส่วนหนึ่งนะครับเป็นเพราะความแข็งแรงของพันธะระหว่างคาร์บอนต่อฟลูออรีนดังนั้นนะครับจึงมักใช้ในภาชนะและท่อสำหรับสารเคมีที่ทำปฏิกิริยาและมีฤทธิ์กัดกร่อนเมื่อใช้และนะครับเมื่อใช้เทฟลอนนะครับเป็นสารหล่อลื่นนะครับจะช่วยลดแรงเสียดทานและการสึกหรอนอกจากนี้นะครับยังใช้เป็นวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยปลูกถ่ายอวัยวะในการผ่าตัดด้วยครับ ครับสำหรับข้อดีของเทฟลอนนะครับเทฟลอนนะครับสามารถกันน้ำผิวเรียบเนียนและเป็นฉนวนไฟฟ้าป้องกันริ้วรอยได้ดีทนต่อสภาพแวดล้อมป้องกันการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยมครับแรงเสียดทานต่ำคราบติดได้ยากและนอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้กับอาหารได้อย่างปลอดภัยเสถียรภาพทางความร้อนสูงและทนต่อเปลวไฟทนต่อสารเคมีได้ดีเยี่ยมใช้งานได้หลากหลายอุณหภูมิครับ ครับสำหรับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับจากการวิจัยนะครับพบว่าเมื่อเผาภาชนะเปล่าที่เคลือบด้วยเทฟลอนจนอุณหภูมิสูงเกินกว่า สี่ร้อย องศาเซลเซียสอนุภาคของสารเทฟลอนครับจะกลายเป็นไอและหลุดออกมาสู่บรรยากาศซึ่งไอของมันนะครับสามารถทำให้เกิดอาการคล้ายกับอาการไข้หวัดหรือว่าเรารู้จักกันว่า polymer fume fever แต่ปัญหานี้นะครับจะไม่เกิดหากใช้ภาชนะเคลือบเทฟลอนในช่วงอุณหภูมิที่ใช้ปกติดังนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยจึงควรใช้ภาชนะเหล่านี้ที่ความร้อนระดับต่ำจนถึงปานกลางเท่านั้นแม้ว่าตัวเทฟลอนนะครับจะค่อนข้างใช้งานได้อย่างปลอดภัยแต่เมื่อนำไปผ่านกระบวนการในการเคลือบเทฟลอนนะครับกลับทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเทฟลอนนั้นนะครับเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่โดยองค์การพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส อี พี เอ พบว่าในกระบวนการเคลือบสารเทฟลอนในวัสดุใดๆจะก่อให้เกิดสารมะเร็งที่มีชื่อว่า Perfluorooctanoic Acid หรือ พี เอฟ โอ เอ ซึ่ง พี เอฟ โอ เอ นะครับสลายตัวได้ยากเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานการกำจัดสารนี้ออกจากร่างกายราว เก้าสิบ ห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้เวลา ราว ยี่สิบ ปี โดยต้องไม่รับสารนี้เข้าไปร่างกายอีกครับ การที่สารนี้นะครับสลายตัวได้ยากจึงตรวจพบว่ามีการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และผลการตรวจเลือดในกลุ่มอาสาสมัครชาวอเมริกันนะครับจำนวนหนึ่งพบว่าทุกคนนะครับมีสารก่อมะเร็งตัวนี้ปนเปื้อนอยู่ในกระแสเลือด แต่ยังอยู่ในระดับไม่สูงมากนัก ซึ่งยังไม่ทราบว่าสาเหตุนี้นะครับเกิดจากอะไรเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างไรครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บริษัทดูปอง ซึ่งเป็นผู้ผลิตเทฟลอนระบุว่า พี เอฟ โอ เอ นะครับถูกใช้ในเฉพาะขณะอยู่ในกระบวนการผลิตเท่านั้น ไม่มีสารนี้อยู่ในเครื่องครัวเทฟลอนหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ และจากผลการทดลองของบริษัท ไม่พบว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์แต่อย่างใดครับ ในขณะที่ผลการศึกษาพิษของ พี เอฟ โอ เอ ในสัตว์ทดลองพบว่าเป็นสารก่อมะเร็งและทำลายภูมิคุ้มกันโรค แต่ผลที่ได้ยังไม่ชี้ชัดว่า พี เอฟ โอ เอ มีอันตรายต่อคน และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์นั้นยังมีความเป็นไปได้น้อยครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ในการนำเสนอในครั้งนี้ครับ จากสองเว็บไซต์นี้ครับ ขอบคุณครับ